นก็ขอให้มีความสุข นะครับ สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยมั่งมีสีสุข โอเคนะ <laughs> อวยพรอวยพร นะครับ ก็ ไม่ค่อยได้ซื้ออะไรเดี๋ยวนี้เพราะว่า ต้องมีเหตุผลต้องใช้เงินต้องเก็บหน่อยก็เลยต้องประหยัดแต่ก็ซื้อบ้าง นะครับ พอให้แช่มชื่นหัวใจสำหรับนักสะสมของเล่นนะครับ อันนี้แต่อันนี้ไม่ใช่ของเล่นนะ แต่เป็นของที่ เกี่ยวข้องกับของเล่นน่ะก็คือเรื่องของฮีแมนเจ้าจักรวาลนะครับ มาจาก ผู้ส่งนะคุณ ธงชัยนะฮะจันยาธิวัฒน์ <laughs> จันยาธิกุล นะครับ ตามนี้นะเขาขายของอยู่ใน Facebook นะฮะของเล่นก็ ของแบบ เก่าๆอะไรเงี้ยเยอะนะฮะอันนี้ก็เป็นของเก่าเดี๋ยวมาดูกัน กล่องเราต้องฉีกไปเลยดีกว่านะเพื่อความสะดวกนะฮะ ส่งมาก่อนด้วยยังไม่ได้โอนเลยนะ เคยซื้อกันหลายครั้งอยู่นะครับเป็นเพื่อนกันใน Facebook ด้วย โอ้โหบับเบิ้ลเขาบึบบึบ ดูดิ จริงๆมันก็ของมันไม่ได้มีอะไรมากมาย นะฮะนี่แค่นี้แต่ก็ห่อมาก็ดีนะ ก็ดีนะครับ อ๋อเป็น หนังสือการ์ตูน mini comic ของ He-Man นะฮะโอ้ใส่ถุงซิปมาด้วย นะครับโอเคเลย เล่มนี้พี่ไม่เคยมีนะเมื่อก่อนนู่นนะอันนี้เป็นของเก่านะไม่ใช่ของใหม่ นะครับ Master of the Universe นะฮะ The Power of Point Dread เหรอ นะก็มียานี้ของ Skeletor ส่วนมากยาของเล่นที่มันออกมา ก็จะมี mini comic มาให้ด้วยนะเมื่อก่อนนะครับ อันนี้ก็เป็นเว็บนี้ นะครับ มี Manifest มี He-Man นี่โซอาตัวใหม่ออกมาแล้วนะ ของ Master Universe ลายใหม่ของ Mattel Ram-Man Trapjaw แล้วก็ Triclops นะฮะ อันนี้น่าเป็นเว็บ2เว็บ3ประมาณนั้นนะที่พวกนี้ออกมาในเมื่อก่อนสมัยก่อน ครับมาดูกัน ก็อันนี้ได้มา280 บาทรวมส่งนะครับของคนอาจจะว่ามันแพงแต่ว่าต้องเข้าใจว่า มันเป็นอะไรที่แบบพี่ว่ามันหายากนะครับ เพราะมันใช่ของใหม่มันออกมาตั้งแต่ปีไหน นานมากอะนะฮะ ปีไหน สภาพก็ยังโอเคอยู่จนพี่ไปเก็บไว้ไม่ได้ขนาดนี้ <laughs> มีหลงหลงมาถึงจะอยู่แบบนี้นะ ก็มีเปื้อนมีอะไรบ้าง ตามสภาพ แต่ว่ายังดีนะ หนังสือดีไม่เปื่อยไม่อะไร นะครับ คงจะยัดอยู่ตรงไหนสักแห่งของบ้านของใครสักคนคนเก็บนะ มาเปิดเวลาหาอดีตกัน เลข7หมายถึงอะไร เริ่ม7ป่ะ Master of the Universe นะครับ He-Man ต่อสู้กับ Skeletor บนยานอะไรเนี่ย นะ ใครรู้คอมเมนต์ด้วย ยานฟอลคอน ยานสักอย่างนะ โอ้โห เปิดมาก็ Skeletor อยู่หน้าปราสาทเกสคาว นะครับ อ๋อ บังคับยาน ไอ้ยานนี้มันอยู่บน เป็นของเล่นด้วยนะ แต่ว่าของใหม่เนี่ย ยังไม่แน่ใจว่าออกมายัง ไม่นะ ไม่เคยเห็น อ๋อ บังคับยาน ที่อยู่บนปราสาทเกสคาว แล้วก็ยานมาเป็นของตัวเองนะ ประมาณนั้นนะฮะ ก็ไม่ได้อ่านนะ <laughs> ตัวเล็กๆเล็กๆดูรูปกันไป นะครับ ลายเส้นคอมิกก็สวยงาม แล้วก็มีอาหารมีตัวนี้ด้วย ไอ้ ไตรคอปเวอร์ชันนี้ก็มีออกมาขายด้วยนะ ของใหม่ แต่งตัวแบบแฟนซีมาก ไตรคอปบีสแมน สเกเลทอร์ อันนี้เป็น Man at Arm ที่ไม่มีหนวดนะ เวอร์ชันของการ์ตูนฟิลเมชั่น Man at Arm จะมีหนวด นะครับ He-Man Man at Arm ยานครับ ยานนี้มาโจมตี หมด นี่โฆษณานะครับ ก็มี Master of the Universe นะ มี He-Man Teela Man at Arm นะครับ Triclops Man-E-Faces Ram Man นะ แล้วนี่เมื่ออันนี้ฝ่ายเรียกว่า Evil Warrior นะครับ นักรบชั่วร้าย แต่นี่ดูดิ นี่เขาแบ่งฝ่ายนะตอนแรกอะ่ะ ทีเนี้ย โซเดียกไปอยู่ฝั่งของสเกเลทอร์ นะครับ จริงๆของเล่นน่ะมันออกมาก่อนเนี่ย มันก็ตั้งใจให้โซเดียกเป็นฝ่ายตัวร้ายนั่นแหละ แต่เรื่องราวที่มาทีหลังนะมันกลายเป็นว่าโซเดียกเป็นพวก คล้ายๆพวกเทพพวกอะไรมาจากต่างดาวอะไรประมาณนั้นนะ ไม่ได้อยู่ฝ่ายไหนอะไรแบบนั้น โอเคพวกนี้ก็คือเอาของเล่นนะมาเขียนเป็น comic นั่นเองนะครับมีเหยี่ยวโซอาด้วยตัวใหม่ก็จะซื้ออยู่นะแต่ว่าคงไม่รีบ นะครับ ปีก็ออกมากับทีล่าที่เปลี่ยนเข่าใหม่นะคนเล่นจะรู้นะครับพูดไปคนไม่รู้เรื่องพูดเรื่องอะไรวะ นะพิสแมน อ๋อยานนี่ นะครับก็ออกมาแล้วนะของใหม่ ของใหม่หมายถึงลาย Master of the Universe Origin นะที่ออกมาใหม่เมื่อ 2-3 ปีที่ผ่านมาเนี้ยนะ ครับก็มีของเก่าเอามาทำออกมาใหม่ในรูปแบบใหม่นะครับอย่าง figure ก็จะเป็นมีจุดขยับเยอะมากขึ้นพี่ว่าดูสวยงามขึ้นด้วย นะครับโอเค อันนี้เพื่อ Hot Wheels อะของ Mattel นะ ครับก็ Skeletor ก็พ่ายแพ้ไปทุกตอน <laughs> โอเคได้ฮะ อันนี้ comic นะครับสวยงาม artwork สภาพดีใช้ได้นะครับมีเปื้อนมีอะไรนิดหน่อยอันนี้ ช่างมัน เก็บไปก่อน เก็บไปหลายเล่มมาละแต่ไม่รู้ยัดไปไหน <laughs> แต่ว่าก็พยายามมาทำลงใน YouTube ไว้เพื่อว่าจะไว้ดูเองนั่นแหละ นะฮะ ก็สวัสดีปีใหม่นะครับทุกคนล่วงหน้าเลยนะครับบ๊ายบาย